ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะสอนรับชุดฟรีๆนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของตัวละครฟรีๆด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนสามารถรับได้แน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็สามารถรับได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของที่จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่มี skin ปืนถาวรนะครับเนาะไม่มี skin ปืนโหดๆนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่จะมาแจกนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีไม่เคยเติมนะครับเนาะไม่เคยมีเพชรเลยแต่อยากมีเพชรนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก 1 ตัวนะครับน้องๆก็ถือว่ารับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องหลายๆคนนะครับที่เข้าไปในเกมหรือว่ากำลังจะเข้าเกม Free Fire นะครับน้องก็น่าจะรู้ดีนะครับน้องๆหลายๆคนนะครับเนาะก่อนที่จะเข้าเกมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับเนาะกับหน้าตาตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมถัดไปนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยซ้ำนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้พี่จะมารีวิวก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้มีอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะต้องเล่นกิจกรรมยังไงนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดใหม่คาตานะตัวใหม่นะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะชุดสายฟ้าแบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็มีชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับน้องๆก็มีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ Free Fire ธรรมดานะครับน้องๆก็คือเข้าเกมมาก็น่าจะเห็นกันทุกคนนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ Free Fire Max นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า Free Fire Max นะครับน้องๆก็คล้ายๆกันเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดเหมือนกันเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่า Free Fire Max นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะหน้าตากิจกรรมที่วันที่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับน้องๆก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือมีทางอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็จับประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีหลาย choice มากนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจกให้เรานะครับเนาะก็คือ choice แรกเลยนะครับน้องๆก็เป็น choice ตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของทอมสันตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของทอมสันตัวนี้นะครับเนาะก็คือกิจกรรมของมันนะครับน้องๆก็เป็นการวาดรูปนะครับเนาะก็เป็นการวาดรูปแบบนี้นะครับน้องๆเราก็สามารถรับ skin ปืนได้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ตัวนี้นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือให้วาดรูปนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาพร้อมลูกซองตัวนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็อัปเดตเข้ามาทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ มีทางด้านของซอง skin นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะลูกซองก็เท่มากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ทอมสันก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะลูกซองก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมวาดรูปนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือมีหลาย choice มากนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็มันจะมีทางด้านของ choice ร้านค้านะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ choice อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายไปแต่ละอันละกันนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็แต่ละวันนะครับเนาะเราจะได้ทำภารกิจนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับเนาะสนุกมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือเราจะได้ทำภารกิจนะครับเนาะเราก็อัพไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นไปนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็มีฤดูร้อนนะครับเนาะฤดูใบไม้ผลินะครับวงน้องแล้วก็ฤดูหิมะนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็มี3ฤดูเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือ choice ตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถรับชุดได้ฟรีๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะชุดที่เราจะได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์นะครับวงน้องมีแต่หัวจรดตีนเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนั่นเองนะครับเนาะส่วนเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับวงน้องก็เป็นไฟรอบตัวแบบนี้เลยนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็ถือว่าทุกคนนะครับเนาะมีสิทธิ์รับได้ทุกคนแน่นอนนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะก็สามารถรับชุดตัวนี้ได้เลยนะครับวงน้องวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดเต็มเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆนะครับเนาะจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาใน choice เดียวกันเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ2ชุดนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะเราก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะยังจะอัปเดตเข้ามาอีกนะครับวงน้องก็อย่างที่เห็นนะครับเนาะว่า choice นะครับวงน้องมีเยอะมากนะครับเนาะก็คือมีประมาณ5-6 choice เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าเป็นกิจกรรมซ่อนกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็มาดูทางด้านของ choice ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าอะไรจะมาแจกฟรีอีกนะครับวงน้องก็คือเกมมินินะครับวงน้องที่แบบว่าจิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบว่าทางด้านของเกมมินินะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับวงน้องจะเจอกับอีกเกมหนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นเกมแบบนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับเนาะก็คือเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของเกมสัตว์เลี้ยงนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นการทอยลูกเต๋าแบบนี้นะครับวงน้องแล้วก็รับของรางวัลนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับวงน้องแล้วก็ skin ปืนนะครับเนาะตัวละครฟรีๆก็มีนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือถ้ารวมๆแล้วนะครับเนาะกิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าจะมาแจกของให้เยอะมากนะครับเนาะก็มีอันที่1อันที่2แล้วก็อันที่3นะครับเนาะที่จะมาแจกให้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือวันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นนะครับเนาะสามารถรับกระทะได้นะครับวงน้องสามารถรับกระเป๋าได้นะครับเนาะแล้วก็รับ skin รถได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกระทะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า ไม่มี skin กระทะนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอบโจทย์แน่นอน skin กระทะตัวนี้นะครับจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็อัปเดตเข้ามาพร้อมกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็สามารถรับได้นะครับน้องๆเราก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะของที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ารับได้ยกเซิร์ฟทุกคนแน่นอนนะครับแล้วเราก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันดีกว่านะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถเล่นได้นะครับวงน้องสำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับเนาะสายฟรีก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะต้องได้ใช้เพชรนั่นเองนะครับวงน้องก็จับประไม้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็สามารถเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็เริ่มต้นอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็มีทางด้านของกระทะลาวานะครับวงน้องชุดตัวใหม่นะครับเนาะ skin ทอมสันตัวใหม่นะครับวงน้องเราก็ของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนั่นเองนะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูสักที2ทีแล้วกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับวงน้องว่าพี่จะได้อะไรนะครับเนาะเพราะว่า skin กระทะลาวาพี่ก็ไม่มีนะครับเนาะทอมสันพี่ก็ไม่มีซุดพี่ก็ไม่มีนะครับวงน้องก็คือพี่ไม่มีเลยนะครับเนาะของในนี้นะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่าจะมาสุ่มนะครับเนาะพี่ได้อะไรก็คุ้มนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องสักที2ทีแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องพี่ขอไม่สุ่มมากแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็คงไม่อยากดูพี่รีวิวแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มสักที2ทีแล้วกันนะครับเนาะครั้งแรกนะครับวงน้องอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับเนาะไปกันเลยดีกว่านะครับวงน้องครั้งแรกได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องก็คือได้เป็นกล่อง skin ปืนตัวนี้มานะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเมื่อเราสุ่มไปนะครับวงน้องเพชรก็จะเอาขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็ลูกกระสุนนะครับวงน้องก็จะเปลี่ยนปลอกเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนาะมาน้องๆ19เพชรนะครับเนาะได้อะไรมาดูกันนะครับวงน้องได้ skin กระทะนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะ skin กระทะตัวนี้พี่ไม่มีด้วยนะครับวงน้องพี่ได้มานะครับเนาะในราคา19เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเนาะได้แล้วทำอะไรต่อนะครับน้องๆก็คือได้แล้วอย่าหยุดนะครับเนาะก็จะประมาณอีกแล้วครับน้องๆก็คือโลภอีกแล้วนะครับเนาะได้แล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสุ่มอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าทุกครั้งที่สุ่มไปนะครับเนาะเพชรของเราจะอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้49เพชรแล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้จะต้องมีเพชรประมาณ 1,800 นะครับเนาะถึงจะได้หมดนะครับน้องๆโอ้โหไม่ได้แล้วนะครับเนาะก็คือเริ่มเกลือแล้วนะครับน้องๆก็กิจกรรมก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเท่อยู่นะครับน้องๆสำหรับกระทะแล้วก็สุดนะครับเนาะได้แบบในราคาที่19เพชรนะครับน้องๆก็จับประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีๆแล้วก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะก็มีกิจกรรมประมาณนี้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับน้องๆเป็นกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบพี่รีวิวนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆขั้นแรกเลยนะครับเนาะแล้วก็ อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นะครับน้องๆเพราะว่าทุกคอมเมนต์นะครับน้องมีลุ้นเพลงแล้วก็ลุ้นตัวละครด้วยสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย